สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูหนึ่งในภาพเหตุการณ์ทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ กับงาน ACE ครั้งที่ สี่สิบ ที่ฐานทัพอากาศโคราชจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย ซึ่งเป็นการซ้อมรบร่วมทางอากาศระหว่างกองทัพอากาศไทยกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา งานนี้ไม่ใช่แค่โชว์แสนยานุภาพของเครื่องบินขับไล่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือความสัมพันธ์และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของไทยในด้านยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะ ขีปนาวุธที่กำลังได้รับความสนใจเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วยครับ ในภาพที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตอนนี้เป็นภาพถ่ายมุมสูงของฝูงเครื่องบินรบที่บินเป็นรูปหัวลูกศรอยู่บนท้องฟ้าเหนือฐานทัพ ซึ่งด้านล่างจะเห็นเหล่าทหารนักบินและเจ้าหน้าที่จากทั้งสองประเทศยืนเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมความภาคภูมิใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกว่า สี่สิบ ปีขององค์การซ้อมรบ ACE หรือที่เรียกว่า Cobra Gold Air Chief Exercise นั่นเองครับ พูดถึงงาน ACE ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเครื่องบินรบที่มาร่วมแสดง ไม่ว่าจะเป็น F สิบหก Fighting Falcon ของไทย F สิบห้า ของสหรัฐอเมริการวมถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง Gripen แจ๊ส สามสิบเก้า ซี ดีที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่ประจำการในฝูงบินสวีเดน นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบอัลฟาเจ็ต เครื่องบินฝึก แอล สามสิบเก้า และเครื่องบินลาดตระเวนหลายรุ่นที่ร่วมภารกิจครั้งนี้ด้วย การฝึก ACE มีจุดประสงค์หลักคือเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศของไทย และเพิ่มศักยภาพในการทำงานร่วมกันกับพันธมิตร โดยในปีนี้มีการฝึกทั้งการต่อสู้ทางอากาศ การซ้อมยิงอาวุธจริงรวมถึงการฝึกใช้ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองมากที่สุดครับ เพราะช่วงหลังๆไทยเริ่มมีความเคลื่อนไหวในด้านขีปนาวุธที่ชัดเจนมากขึ้น พูดถึงเรื่องขีปนาวุธไทยตอนนี้ประเทศไทยมีการพัฒนาและจัดหาขีปนาวุธหลายประเภท ทั้งจากต่างประเทศและการผลิตเองภายในประเทศ หนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ถูกพูดถึงมากในช่วงนี้คือ KS หนึ่ง ซี หรือ Sky Dragon ห้าสิบ ที่นำเข้าจากจีนระบบนี้เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลาง มีระยะยิงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดถึงแมคสี่และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน จุดเด่นคือราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับระบบจากตะวันตก ราคาต่อชุดอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าประหยัดกว่าระบบอย่าง Patriot พี เอ ซี สาม จากอเมริกาที่มีราคาหลายหมื่นล้านบาทต่อระบบเลยทีเดียว นอกจากนี้ไทยยังมีการจัดหา VL MICA Vertical Launch MICA จากฝรั่งเศสซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะสั้นถึงกลาง ใช้ในกองทัพเรือโดยเฉพาะบนเรือฟริเกตชุดเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ตัวขีปนาวุธ MICA มีระยะยิงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร จุดเด่นคือความแม่นยำสูงและสามารถยิงได้ในทุกทิศทางจากแท่นยิงแนวตั้ง ราคาของระบบนี้อยู่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ล้านบาทต่อชุดขึ้นอยู่กับจำนวนขีปนาวุธที่จัดหา พูดถึงด้านขีปนาวุธโจมตีไทยเองก็เริ่มมีการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศมากขึ้น ภายใต้โครงการของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ DTI Defense Technology Institute หนึ่งในโครงการที่โดดเด่นคือ DTI หนึ่ง และ DTI สอง ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลางแบบยิงจากพื้นดิน โดย DTI หนึ่ง มีระยะยิงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ส่วน DTI สอง อยู่ในช่วง สามร้อย กิโลเมตร ขึ้นไปการพัฒนาโครงการนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีของจีน เช่นระบบ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง และ ดับเบิลยู เอส สามสิบสอง แต่ดัดแปลงให้เข้ากับความต้องการของไทย ราคาต้นทุนการผลิตต่อชุดยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าอยู่ในหลักร้อยล้านบาท ซึ่งถือว่าถูกกว่าการนำเข้าหลายเท่าตัว ในแง่ของสมรรถนะขีปนาวุธที่ไทยมีตอนนี้สามารถแบ่งได้เป็น สาม ระดับคือขีปนาวุธระยะสั้น Short Range ที่ใช้สำหรับป้องกันพื้นที่เฉพาะจุด เช่น MICA และ MANPADS อย่าง อีกลา หรือ Mistral ระยะกลาง Medium Range อย่าง KS1C และ DTI หนึ่ง รวมถึงขีปนาวุธระยะไกล Long Range ที่ไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนวิจัยและพัฒนา เช่นโครงการ DTI สาม ที่มีเป้าหมายจะให้มีระยะยิงถึง หกร้อย กิโลเมตรในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือการที่ประเทศไทยเริ่มผสมผสานการใช้ขีปนาวุธจากหลากหลายประเทศ ทั้งจีนฝรั่งเศสอเมริกาและเทคโนโลยีที่พัฒนาเองทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการป้องกันภัยทางอากาศ รวมถึงความสามารถในการบูรณาการระบบเรดาร์และการสั่งการแบบศูนย์กลาง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันภัยในยุคใหม่ ถ้าเทียบด้านประสิทธิภาพกับราคา ต้องบอกว่าไทยอยู่ในจุดที่คุ้มค่าที่สุดในอาเซียน เพราะแม้จะไม่มีระบบระดับสูงอย่าง เอส สี่ร้อย ของรัสเซียหรือ Patriot ของอเมริกาแต่ระบบที่มีอยู่ตอนนี้สามารถตอบโจทย์ทั้งด้านป้องกันและโจมตีในระดับภูมิภาคได้ดีมาก ยกตัวอย่าง KS1C ที่แม้จะราคาถูกกว่าแต่สามารถป้องกันเป้าหมายได้ทั้งเครื่องบินขับไล่และขีปนาวุธนำวิถีบางประเภท ความแม่นยำเฉลี่ยอยู่ในระดับ ซี อี พี ไม่เกิน สามสิบ เมตร ซึ่งถือว่าดีมากในกลุ่มขีปนาวุธราคาประหยัด กลับมาที่งาน ACE ครั้งนี้สิ่งที่หลายคนสังเกตคือการที่กองทัพไทยเริ่มมีการนำระบบเรดาร์และระบบควบคุมการยิงที่พัฒนาเองมาทดลองใช้ควบคู่กับอุปกรณ์จากต่างประเทศ เพื่อดูความเข้ากันได้และความเสถียรของระบบ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญมากเพราะหากไทยสามารถผลิตระบบบังคับการและเรดาร์ได้เอง ก็จะสามารถลดการพึ่งพาต่างประเทศและประหยัดงบประมาณมหาศาลในระยะยาว การซ้อมรบ ACE ยังมีอีกจุดที่น่าสนใจคือการจำลองสถานการณ์ การป้องกันฐานทัพจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธ โดยใช้การผสานข้อมูลจากเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เรดาร์ภาคพื้น และระบบขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่ซึ่งในสถานการณ์นี้ระบบของไทยสามารถตรวจจับและตอบสนองได้ภายในไม่กี่วินาที ถือว่าระดับใกล้เคียงมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ เลยทีเดียวครับ เรื่องของราคาอาวุธนั้นหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องลงทุนขนาดนี้ ขีปนาวุธหนึ่งลูกก็หลายสิบล้านบาท แต่ต้องเข้าใจก่อนครับว่าระบบขีปนาวุธไม่ใช่แค่ตัวจรวดแต่มันรวมถึงระบบควบคุม เรดาร์ ศูนย์บังคับการ และระบบสื่อสารทั้งเครือข่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศสามารถปกป้องน่านฟ้าได้อย่างมั่นคง และเมื่อเทียบกับการซื้อเครื่องบินรบหนึ่งลำที่มีราคาหลายพันล้านบาทแล้ว ระบบขีปนาวุธถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะใช้ได้หลายปีและซ่อมบำรุงได้ในประเทศ ในส่วนของแนวโน้มอนาคตไทยกำลังมุ่งหน้าไปสู่การพึ่งพาตนเองทางยุทโธปกรณ์มากขึ้น ซึ่งรวมถึงการพัฒนาระบบนำวิถีและหัวรบสมองกล เพื่อเพิ่มความแม่นยำให้กับขีปนาวุธรุ่นใหม่ คาดว่าภายใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าไทยจะมีขีปนาวุธที่ผลิตเองได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ และอาจพัฒนาเข้าสู่ระบบป้องกันภัยขีปนาวุธแบบครบวงจรได้เลยครับ เมื่อมองภาพรวมของงาน ACE ครั้งนี้นอกจากจะเห็นมิตรภาพระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ที่แน่นแฟ้นแล้วยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้ล้าหลังด้านเทคโนโลยีทางทหารอีกต่อไป เรากำลังอยู่ในยุคที่สามารถผสมผสานเทคโนโลยีจากทั่วโลกเข้ากับองค์ความรู้ในประเทศ